ครับ
ค่ะพี่ๆทุกคนตอนนี้นะคะถึงมหาเฮงแล้วอ่ะคุณพ่อช่วยกันถือแล้วหนักแล้วนี่
อ่าวันนี้ก็ คุณพ่อช่วยถือ
ถึงมหาเฮงแล้วนะคะเอาให้มหาเฮงกินนะคะโอ้วายสุดหล่ออ่ะ
อืมอ่า
โอ
คุณพ่อไปป้อนเลย้ อ่ะ
หนูรอนานแล้วนะเนี่ย
อ่ะ ถอยหลังเลยถอยหลังถอยหลังก่อนลูกถอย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 
ถอยถอยลูกถอยถอยถอย ถอย
ถอยถอยถอย
ถอย
อ่ะอ่ะอ่ะตั้งเลยวางเลยวางเลยอ่ะถอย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 
อ่ะสูงอ่ะสูง
กางเกงผู้หญิงอะ
นู่นมาท่าน ไปนั่งยังไงให้มันแตก
กางเกงแตกรู้รู้หมดเลยว่าใส่กางเกงในสีแดง
เออ
เก่งเก่งเก่งมหาเฮงเก่งเก่งเนาะ จ้าเออกินกินมะม่วงอ่ะกินมะม่วงอ่ะกินมะม่วง
เอามามองเร็ว
ลินดา
อ่ะแม่ป้อน
ลินดาออกลูก
เอ อ กินมะม่วงค่ะแม่ป้อน
โอ
ให้คุณตามาคุณตามาป้อน
้ คุณตาถือ
คุณตาถือคุณแม่ป้อน
อืม
นี่ไปตาถืออันนี้เลย
โอ้
เอออย่างนี้
โอ้
อืม โอเคครับเออเก่งเก่ง
นายออกสิลูก ออกสิลูก
อืมมาหาให้บอกว่าผมเคี้ยวไม่ทันแล้วแม่อ่ะคุณตากิน เดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะอ่ะป้อนแม่ป้อนอ่ะอร่อยอ่ะ ป้อนคุณตาบ้าง อร่อย
โอ้ แลมโบ้ด้วยแลมโบ้
อืม อร่อย ป้อนช้างด้วยป้อนคุณตาด้วยอ่ะเออ อ่ะ อ่ะ เคี้ยวเลยเลยบอกเต็มแก้มอมอยู่นี่ อมอยู่ พี่ๆทุกท่านค่ะท่านใดที่ชมคลิปพวกเรานะคะก็อย่าลืม
ครับ
กด
กด
กดไล
ไล
ไลค์กด
ค์กดแชร์
ค์กด
แชร์
กด
แชร์กด
subscribe
subscribe
ติดตามกด
ต้มยำ
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
อืมต้มเก่งเก่งเก่ง bye bye ครับ bye bye ครับอันนั้น
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกินน้ำม่วงเลยกินเข้าไป
<laughs>